มาถึงช่วงเคล็ดลับความงามของวันนี้แต่อย่าเพิ่งไปดูความงามกันดู SMS นั่นก่อน SMS ของเราผู้โชคดีนะ
ค่ะ
ผู้โชคดีหมายเลข
หมายเลข
0817741XXX
ใช่
นะ แล้วก็
นอกจากนั้น SMS วันนี้ค่ะ
ใช่
SMS วันนี้ถ้าคุณ
ถ้าคุณใส่ชุดชนกับคนอื่นจะทำยังไง
ใช่ใช่แล้วมาถึงช่วงเคล็ดลับความงามเราก็มีแขกรับเชิญมามากมายหลากหลายท่านแต่สิ่งที่คุณผู้ชมถามไถ่มาเยอะไม่แพ้กันก็คืออยากรู้เคล็ดลับความงามของพี่พศบ้างของเอิร์กบ้างเดี๋ยววันนี้ถ้าอย่างนั้นเอิร์กมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
นะ ใช่ ของ ของเอิร์กบ้าง เอิร์กก่อนเอิร์กก่อน
อ่ะเอิร์กเล่าให้ฟังเหมือนกันคือหลายคนอยากรู้ไงเอ๊ะแล้วเราดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าเราก็ต้องทำงานออกทีวีตลอด
เคล็ดลับ ใช่ใช่ เราก็ต้องดูตามอายุเอิร์กก่อนเพราะเอิร์กแก่กว่าแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเป็นของพี่นะ
ค่ะค่ะ ก็จะต้องบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่าเราสองคนก็อายุไม่ได้น้อยแล้วนะอย่างเอิร์กอย่างเงี้ย
เธอคนเดียวฉันไม่ยอมรับ
อย่างเอิร์กเนี่ยก็อยู่ในวงการมาสักพักใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลโดยเฉพาะหน้าคุณผู้ชมมันต้องดู
แต่หน้าเอิร์กใสมากเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์หน่อย
อะไรฮะ
เคลียร์หน่อยใสมาก
เพราะว่าการดูแลใบหน้าเพราะอย่าลืมว่าเราต้องขายหน้าตาด้วยอาชีพเรานะคะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนต้องมีตัวช่วยต้องมีตัวที่จะมาช่วยอย่างเอิร์กเนี่ยเอิร์กก็จะมีการใช้เซรั่มตัวหนึ่งมันเป็นเซรั่มที่สกัดมาจากเพชร
อ่า ใช่ อืม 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 อ๋อเหรอ
นอกจากจะชอบใส่เพชรแล้วนะคือเพชรเนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างนี้ค่ะ
เออ อืม
คือสารสกัดตัวนี้คือเขาเอาเพชรเนี่ยมาบดละเอียดนะคะแล้วก็ใช่
เหรอ อืมอืม
บดละเอียดแล้วก็นำมาทำเป็นสารสกัดซึ่งเป็นสารสกัดที่มีชื่อว่าเซอรูตินตัวนี้จะสกัดได้ออกมาจากเพชรคุณสมบัติของสารสกัดจากเพชรเนี่ยนะคะเพชรเนี่ยเป็นอัญมณีหรือเป็นหินที่แข็งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้เพชรแตกหรือเพชรหักได้เพราะฉะนั้นตัวเพชรที่มีความแข็งแรงมันจะไปช่วยกำจัดเซลล์เก่าๆหรือเซลล์อื่นๆที่ตายแล้วของเราเนี่ยให้หลุดลอกออกไปตัวเซอรูตินเนี่ยแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยใส
อ๋อ อืม อืม เหรอ โอ้ my goodness
พี่ต้องยอมรับว่าอาชีพอย่างเราเนี่ยเป็นอาชีพที่แต่งหน้าเยอะหรือแม้คุณผู้ชมตามที่ดูเราอยู่ก็ดีนะคะถึงแม้ว่าจะแต่งหน้าน้อยหรือไม่แต่งหน้าแต่อย่าลืมว่าพวกหน้าหมองคล้ำเนี่ยมันก็เกิดจากมลภาวะเกิดจากริ้วรอยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เวลาเราใช้สารสกัดเซอรูตินตัวนี้ซึ่งมันสกัดมาจากเพชรมันจะช่วยเหมือนกับการดีท็อกซ์ผิวเนี่ยอย่างตัวนี้ที่เอิร์กใช้เนี่ยนะคะ
เออ อืม อืม อ๋ อ พี่รู้แค่ว่าเพชรเนี่ยจะใส่ให้มันสวยๆงามๆชูหน้าชูตาเรามันสามารถมาทำความงามความสวยได้เหรอโอ้ตายแล้วอืม
ใช่ ใช่เพียงแต่คนไม่ค่อยนิยมใช้เพราะว่าเพชรมีราคาแพง
อ่า อ๋อ
เพชรมีราคาแพงแต่อันนี้เขาจะเอามาเพชรมาตำให้ละเอียดตัวนี้ที่เอิร์กใช้ก็คือไนรันนะคะ
อืม
Diamond Plus Serum ตัวนี้
อ๋อ
นี่นะเดี๋ยวเอิร์กจะเปิดให้ดู
ไหนดูดิ
นี่เวลาบิดขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้ตึงนะคะ
อ๋อไหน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 ลองหน่อย
เสร็จแล้วก็เราจะลองมันก็จะเป็นตัวที่ ใสสีเหมือนเพชร
เออโอ้สีใสนะ
แล้วใช่ค่ะแล้วพี่พศลองเกลี่ยดูมันจะเบา
อืม หอมด้วยอะหอมด้วย
ใช่แล้วก็เนื้อก็จะเบาแล้วก็จะเนียนนะคะและที่สำคัญคือพี่รู้ไหม
อืม มันมีส่วนผสมอะไรมากอีกมากอย่างนอกจากเพชรน่ะ
มีอย่างอื่นอีกแต่ตัวสารสกัดตัวนี้ตัวเดียวนะพอทาเข้าไปมันจะเหมือนการล้างหน้าประมาณ100 ครั้ง
เหรอ โอ้เย็นด้วยอ่ะเย็นนะเอออันนี้มันสำหรับใช้ที่หน้าป่ะที่หน้าที่หน้า
ใช่เท่ากับ ใช้ที่หน้าโดยเฉพาะมันเป็นซีรั่มนะคะนอกจากเขามีสารสกัดเซอรูตินแล้วเนี่ยเขายังมีพวกกระดูกอ่อนปลาฉลาม
เออ อ๋อ
คุณสมบัติพิเศษของกระดูกอ่อนปลาฉลามคือกระดูกอ่อนตัวนี้เวลาพี่ทาไปปึ้ง
อืม
มันจะไปจดจำรหัสพันธุกรรมของพี่
เหรอ
เมื่อทาไปครั้งที่สอง เมื่อทาไปครั้งที่สองปึ้งนะคะคราวนี้เนี่ยเขาจะไปแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดเลยทันทีโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะผิวเรามีปัญหาอะไรคือเขาจะ
อ๋อ
คุณสมบัติพิเศษคือจดจำรหัสพันธุกรรมซึ่งช่วยให้ครั้งการทาครั้งที่สองมุ่งตรงเข้าไปสู่ปัญหาเช่นริ้วรอยรอยหมองคล้ำ
อ๋อ อืม
ที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเพราะฉะนั้นจะได้ผล 100% แตกต่างจากการใช้ครีมยี่ห้ออื่นทั่วๆไปนะคะอย่างตัวนี้นะคะไนรันเนี่ยนะคะแล้วก็ได้รับผลเต็มๆแบบ
อืม อืม
100% เลยทีเดียว
เหรอแล้วยังมีอะไรอีกนะเพนอะไรนะเนี่ย
นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีพวกมีวิตามินซีวิตามินซีก็อย่างที่รู้นะคะช่วยยับยั้งการเปลี่ยนของสีผิวทำให้ผิวขาวใสนั่นเองแล้วก็มีพวกเพนตาเปปไทด์18
อืม
ลดปัญหาริ้วรอยให้จางลง
อ๋ออืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญสาหร่ายทะเลน้ำลึกค่ะก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้า
อืม โอ้
แต่ตัวที่เด่นๆก็คือที่เอิร์กชอบก็คือที่แตกต่างจากครีมยี่ห้ออื่นก็คือสารสกัดเซอรูตินจากเพชรกับตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยแหละนะคะซึ่งเฉพาะกระดูกอ่อนปลาฉลามอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่นำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในเมืองไทยซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของไนรันโดยเฉพาะ
อ๋ อ อืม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  อ๋อ อืม อ๋ออืมอืม
ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องไปนั่งหาดูว่าเอ๊ะเราเกิดปัญหาอะไรในผิวทาเข้าไปหนึ่งครั้งจดจำได้เลยหน้าใครหน้ามัน
เหรออืม
ใช่แต่ละคนมีผิวหน้าที่ไม่เหมือนกัน
เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้วอืม
ใช่และหลังจากนั้นพอทาครั้งที่สองก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด
ตรงจุดเลยอืมอืม
ถูกต้องและที่สำคัญนะคะมันจะช่วยทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงพี่เชื่อไหมคนเราเวลาอายุเยอะขึ้นมากๆเซลล์มันจะแบบอายุมันจะแบบเหี่ยวลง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 ตามวัยอ่ะพอ30ไปแล้วเนี่ยเซลล์มันจะเหี่ยวเหี่ยวเห็นไหมเขาเรียกเซลล์เสื่อมสภาพ
อืม เหี่ยวลงเหี่ยวลงอืม ใช่ อืม
เห็นชั้นผิวไหมคะชั้นผิวบนสุดแล้วก็เนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆ
แต่วัยรุ่นบางคนก็ใช้ได้นะเพราะวัยรุ่นชอบคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราไม่ใช้ตอนนี้ใช้ไว้ก่อน
ใช้ไว้ก่อนใช้ไว้ก่อนเลย
คือเราจะสตาร์ฟหน้าเราไว้ไงเราต้อ่งใช้เลยพอ20
ใช
18นี่เริ่มใช้เลยพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่าไปรอค่ะอย่าไปรอจนเกิดริ้วรอยอย่า
ใช่อย่าไปรอจนแก่ เพราะแก่แล้วแก้ไม่ได้นะ
ไปรอจนเกิดเซลล์เหี่ยวอย่างเอิร์กเนี่ยเป็นคนที่ดูแลผิวหน้าเรียกว่ามาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เริ่มเรียนมัธยมปลายเราก็เริ่มใช้ครีมใช้อะไรแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยพอมันไปแก้ปัญหาในเรื่องของชั้นเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์มันจะทำให้เซลล์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความแข็งแรง
อืม อืม อื
มากกว่าเซลล์ปกติถึง100 เท่า
อืม
และแน่นอนพอเซลล์แข็งแรงค่ะพอเซลล์เราแข็งแรงพี่นึกออกมาน่าจะโดนแดด
โดนอะไรก็ได้
น่าจะโดนอะไรก็ตาม
เพราะมันป้องกันไว้แล้วไง
ฝ้ากระมันก็จะไม่เกิดใช่ใช่
อืมแล้วนี่เขาเรียกเซตอะไรนะเซตเนี้ย
เซตนี้เราเรียกว่าเซตในรัน Diamond Plus Serum จะบอกว่ามีของแถมด้วยสำหรับคนที่สนใจนะคะและอยากใช้เหมือนเอิร์ก
อ่า อ่า เนี่ยของแถมเนี่ยเขียวๆนี่ของแถมป่ะ
ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ
เซตนี้เรียกเซตดีท็อกซ์ค่ะถ้าเซตดีท็อกซ์นะคุณผู้ชมจะได้
เออ โฟมล้างหน้าดีท็อก
ไนรัน Diamond Plus Serum 1กล่องแล้วก็ได้โฟมล้างหน้าดีท็อกซ์ไปด้วยนะคะ
อืมเอ๊ะเขาทำมาจากอะไรนะเมื่อกี้เห็นบอกทำมาจากถ่านอะไรนะ
ถูกต้องอันนี้ช่วยล้างสารพิษทำมาจากผงถ่าน
อ่าใช่ใช่
ล้างสารพิษลดความมันอันนี้เป็นตัวแถมนะคะแต่ว่าตัวหลักๆที่เราจะได้คือตัวนี้แต่ถ้าอยากได้อีกเซตหนึ่งก็คือเซตนี้นี่
ตัวแถม อืม อืม อืมอืม
นะอีกเซตหนึ่งเราเรียกว่าเซตสุดคุ้มค่ะจะเป็นไนรัน Diamond Plus Serum 1กล่องก็คือ2 อัน
สองอัน
บวกกับครีมกันแดด1ตัวแล้วก็โฟมล้างหน้าทูมารีน1หลอดนะคะซึ่งอันนี้แถมฟรี
อันนี้ก็ อันนี้เซตหนึ่งอันนี้เซตหนึ่งเซตนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ถูกต้อง เซตนี้ปกติ
เนี่ย 4,900 ขายเพียง
4,900 บาท วันนี้ลดพิเศษนะสำหรับใครอยากใช้เหมือนเอิร์กก็ 1,990
อันนี้แฟนๆรายการของเราเฉพาะแฟนๆรายการของเราใช่ไหมเออ
เฉพาะ แฟนๆรายการเท่านั้นที่โทรมาบอกว่าโทรมาจากบันเทิง108แล้วก็ดูเอิร์กก็ได้นะคะ
อืมนะ อืม นะ อืมนะ
ส่วนอันนี้ก็คืออีกเซตนี้ค่ะเซตนี้เรียกว่าเซตสุดคุ้มนะคะปกติราคา
อืม
4,900 บาทเซตนี้พิเศษเฉพาะแฟนรายการนะ
นะฮะ
2,200 บาท
ใช่
คือนี่ไปขอเข้ามาเพราะว่าเราใช้เองแล้วเราก็อยากให้รู้สึกว่าได้ราคาพิเศษไป
อ่า ใช่
สำหรับคนที่เป็นแฟนๆเดี๋ยวนะมันจะมี2 ตัว
ไม่เรา ของเรานี่ถ้ามีอะไรดีๆเราก็พยายามจะมอบให้ท่านแฟนๆรายการแล้วนะ
มาบอกคุณผู้ชม
เนี่ยเบอร์ขึ้นแล้วเห็นไหมใครสนใจสินค้านะ
ค่ะ
0885050100
ค่ะ
0895597524 0819984655
ค่ะ 4655 ใช่แล้วโทรไปเลยและจะบอกว่าอย่างตัวแถมของเขาเนี่ย
นะ ครับ ทำไอ้นั่นไหมจำกัดสายไหม
ขึ้นได้ ไม่จำกัดไม่จำกัดโทรเลยนะคะบอกว่ามาจากบันเทิง 108นะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเพราะอันนี้เราไปขอเจ้าของเข้ามาเลยแต่ที่สำคัญจะบอกว่าตัวแถมเขานี่ไม่กะโหลกกะลานะคุณผู้ชมอย่างพวกตัวที่เป็นครีมกันแดดเนี่ยสามารถทาไปทั้งที่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ทาทับได้หมดโดยไม่ทำให้เครื่องสำอางลบ
ไม่จำกัดโทรเลยโทรเลย ใช่ ใช่ อืม เหรอ อืม
หรือเกิดความเหนียวเหนอะหนะทิ้งไว้นะคะคือบางทีครีมกันแดดทาครั้งเดียวอยู่ทั้งวันไม่พอนะมันต้องมีเติมระหว่างวันตัวนี้สามารถพกแล้วคุณผู้ชมเอามาแตะๆบนใบหน้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อืม ใช่เออ
ทำให้ไม่เกิดฝ้าไม่เกิดอะไรง่ายง่ายสำหรับง่าย
นะอืมนี่แหละคือเคล็ดลับความงามของคุณเออเขาแต่ของพี่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
ต้องทุกอย่างต้องเป็นเพชรเท่านั้น
เพชรเออนะอย่าลืม
แล้วสารสกัดจากเพชรก็สุดยอดค่ะ
โทรเลยโทรเลยไม่จำกัดสายโทรเลยเออนะ
ใช่นะคะเอาละ
เออวันนี้หมดเวลา
เดี๋ยววันหลังมีเคล็ดลับอะไรดีๆเดี๋ยวมาบอกกันใหม่คุณผู้ชม
เออ เออ เดี๋ยววันหน้าของพี่มั่งเคล็ดลับความเหี่ยวความเหี่ยวของพี่คนอยากรู้ไหม
ความหล่อของพี่ มาอุ้มไม่อยากรู้อะ แล้วยังมีอีกนะเคล็ดลับดูแลหุ่นของเราอะไรอย่างนี้นะมีค่ะเดี๋ยวก็ชมติดตามชมแล้วกันก็จะได้ประโยชน์เรื่องความงามด้วย
เออ นะฮะนะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็
หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณ
เอลาสกาครีมค่ะหมดปัญหาทุกรอยแผลเป็นด้วยเอลาสกาครีมมีส่วนผสมของเอสคากอนและอเลมเซปา 40% ป้องกันรอยดำของแผล และทำให้สีผิวเนียน หาซื้อได้ที่วสันต์ร้านเพียวแล้วก็ร้านขายยา
อะมิโนพลัสดูดีแบบเต็มๆ
ใช่แล้วคิวมารินกลูตาแม็กซ์ค่ะ ผิวขาวเจิดจรัสดุจดวงดาวด้วยคิวมารินกลูตาแม็กซ์
ยาสีฟันซอกินปากแค่ไหนก็เอาอยู่ไม่เชื่อถามคนที่ใช้ซอดูสิซอเค็มแต่ดี
และขอบคุณร้านค้าถูกใจโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็พาสเบอรี่เอยาวันเดอร์ไวท์โอเพนโรสค่ะ ครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ 2 สัปดาห์ ตอนนี้ลดราคา 50% ซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอางนะคะ 0830747702 ถึง 5 ค่ะ
ครับ
ส่วนใครที่อยากรู้เคล็ดลับความงามของเอิร์กวันนี้ก็มาบอกกันแล้ว ก็ติดต่อกันมาก็แล้วกันนะ
ใช่ และเสื้อผ้าสวยๆของเราสองคน
ใช่ใช่
แล้วก็ร้านอนาเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น2ด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ลาก่อน
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ครับผม